ครับ มาดู GL 368 36 แรงพวงมาลัย power พร้อมผ่านดันรถไทยนะครับพี่รถไทย ครับแต่ผมมาทำใหม่ เครื่องนิ่ม เบิ้ลเด้เบิ้ลเด้ วันนี้ยังไม่ได้ตัดหม้อพักออกนะครับ ครับอันนี้ติดแอร์แล้ว ไฟสปอตไลท์แล้ว ฐานดันพร้อมยางหน้าใหม่นะครับคู่หนึ่ง ยางหน้า ยางใหม่ครับ ผมอะไร power ครับ ยางคู่หลังเก่าครับ ก็พอได้อยู่ ไฟหลังสปอตไลท์ ครับ ขึ้นลงที่เพ ครับขึ้นลงดีครับพี่ ลักษณะแบบนี้เลย สวยเลยพี่ แจม ครับ 220,000ครับพี่ 220,000เครื่องดีเกียร์ดีครับพี่220,000แอร์พร้อมครับพวงมาลัย power ถอยหลังดี ขับดีเหลือติดฟิล์มอย่างเดียวนะครับ รถพร้อมใช้220,000ครับแอร์ฟิล์มพร้อมแอร์เย็นเปล่า เปลี่ยนขาประตูใหม่ด้วย แอร์เย็นไหมถึงว่าไม่ลงเลย แอร์เย็นหมดเพดานสวย จัดใหม่ โอเค เหลือติดฟิล์ม control ขึ้นลงดี แจม เย็นไหม
เจี๊ยบ
โอ้นี่ไม่อุดให้เขานี่ต้องหาแล้วอุด ทุกอย่างใช้ได้หมด แจม220,000พี่ สอบถามได้ครับ แบบนี้เลย 220,000พี่ รถไทยนะพี่ รถนอกไม่ใช่ราคานี้ รถนอกมาก็360,000 380,000นะพี่ ผมไร power พี่ ฝากไว้คันครับ สำหรับ GL 368ผมไร power พี่ ครับ ตู้แอร์ด้วยพี่นะ โอเค ตามนั้นเลย เช็คหมดแล้วพี่ เหลือฟิล์มอย่างเดียวนะพี่ สั่งปิดได้เลย ขอบคุณครับพี่ ฝากไว้คัน โทรมานะพี่ 095-960-6108 พี่ กระจกใส่ให้หมดแล้วพี่ สวยๆแบบนี้เลยครับพี่ ฝากไว้คันครับ 220,000พี่ ขอบคุณครับ